เลยก็คือชุดแต่งนะคะ F-sport นะคะครั้งหน้าเนี่ยมันจะพาดมาตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าติดไฟหรี่ตรงนี้ให้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ รูปทรงแบบใหม่ยิงเลเซอร์มาทุกคนเขียนว่า lenso นะคะ MX นะคะ Cross นะคะเลนลี่นะคะสปอร์ตนั่นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ลูกหมูนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะคะปทุมธานีค่ะ ยอดขายอันดับ1นะคะ 6 ปีซ้อนค่ะ วันนี้นะคะลูกหมูจะพามาดูนะคะสุดหล่อนะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Next Gen นะคะยอดนิยมนั่นก็คือรุ่นอะไรคะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะมาให้ทายกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือรุ่น XLT ค่ะ 4 ประตูนั่นเองนะคะเกียร์ออโต้ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 934,000 บาทเท่านั้นค่ะ ปีนี้ต้องบอกว่าออปชันเนี่ยมาให้จัดเต็มนะ แต่ว่าลูกหมูนะคะก็ทำการนะคะเสริมหล่อเติมแต่งนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะให้พี่ๆนะคะที่ติดตามใน YouTube นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะได้รับชมกันนะคะ ถ้าใครชอบคันนี้นะต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ 4 ประตู XLT นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ ออโต้นั่นเองค่ะ ขับ 2 ยกสูงนะคะ เดี๋ยวลูกหมูพาไปดูค่ะว่าคันนี้เขาแต่งอะไรกันไปบ้าง เชื่อว่านะคะทุกคนต้องชอบมากๆเลย ตามมาเลยค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะต้องบอกว่าเป็นชุดแต่งใหม่เลยก็คือชุดแต่งนะคะ F-sport นะคะเขามีสัญลักษณ์นะคะ ตีตราตรงนี้ค่ะ เป็นกันชนนะหรือว่าสเกิร์ตหน้านะคะ ใส่ได้สำหรับรุ่น Next Gen นะคะ ลักษณะของเขานะจะเป็นเนื้องาน ABS นะคะ เหมือนเนื้องานกันชนหน้าเดิมของตัวรถนะคะ แล้วก็ประกอบด้วยทำสีดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะทำให้รถเนี่ยดูสวยงามนะคะ ตัดกันนะคะกับสีดำเงาของตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีนะคะกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเนี่ยลูกหมูให้แบบเป็น Raptor นะคะเหมือน Raptor ตัว 3.0 นะทุกคน กระจังหน้าเป็นเนื้องานนี้นะคะ เนื้องานตรงกลางนะถ้าทุกคนดูภาพดีๆนะคะ เขียนว่า FORD นะคะเป็น 3D แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะลูกหมูไม่ได้ติดไฟให้ลูกค้า เพราะว่านะคะลูกค้า request มานะว่าพี่อยากได้เป็นกระจังหน้าล้วนๆนะคะ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ปกติเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยมันจะพาดมาตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าติดไฟหรี่ตรงนี้ให้นะคะ เป็นเหมือน F150 นะคะ เมื่อปีก่อนนะคะ ก็จัดการนะคะ Adapt นะคะ เป็นตัว Next Gen กระจังหน้าแบบใหม่นี้ค่ะ รับกับไฟตัว C แบบนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหมูเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ว่าไฟตัว C เนี่ยเดิมๆของเขาเนี่ยสวยนะคะ ชอบนะแต่งไม่แต่งได้หมดเลย และนี่นะคะก็คือไฟนะคะ Daylight นะคะตัว C นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเดิมๆนะคะมาจากโรงงานนะคะ ปีที่แล้วไม่มีนะ ปีนี้นะ Ford XLT นะเขาให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หรือว่าเกียร์ออโต้นะคะ ไฟเนี่ยทุกคนยังเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แต่เป็นลวดลายใหม่นะคะ จะไม่ใช่ไฟ Matrix LED นะคะ ถ้าเป็นไฟ Matrix LED เนี่ยจะมีในตัวขับ 4 นะคะ Wildtrak ขึ้นไปนั่นเองค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นประมาณนี้ค่ะ สวยงามไหมคะ ขาดอะไรไปไม่ได้รู้ไหมคะหน้า F Sport นะคะ นั่นก็คือไฟตัดหมอกนะคะ รูปทรงแบบใหม่ปกติเดิมๆเขาอะมันมีแค่หลอดเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าทีเนี้ยเขาจัดนะคะเขาเรียกว่าแปลงหน้านะคะ เหมือนสไตล์นะคะ F150 อเมริกานะคะ ไฟตัดหมอกแบบใหม่นะคะ อันนี้เป็นชุดแยกนะคะกับกันชนนะคะ F Sport นะคะ ทุกคนต้องทำแยกกัน แต่สวยแบบลงตัวนะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้นะ เหมือนไฟทับทิมอะทุกคน ติดกับซุ้มล้อนะคะ เป็นแบบชุดเดียวกันนะคะ กับกันชนหน้านะคะ ซุ้มล้อเนี่ยเป็นขนาด 6 นิ้วนะทุกคน เป็นชุดกันชนเดียวกันนะคะ ก็คือเขาจะประกอบไปด้วยซุ้มล้อนะคะ แล้วก็กันชนหน้าแบบนี้นะคะ สกูปนะคะขาดไม่ได้นะคะ รถเราเนี่ยจะดูออฟโรดเนี่ยจะดูใหญ่มากยิ่งขึ้นเนี่ยต้องใส่สกูปนะ แต่ว่าลูกค้านะคะ ก็เลือกสกูปทรงฟิตนะคะ ลูกหมูนะคะ จัดการทำสีค่ะให้เป็นสีดำนะคะ แดงนะคะ แล้วก็ดำเงาสลับกันนะคะ ให้มันดูมีอะไรให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าดำแดงเนี่ยเขาเป็นสีที่กินกัน แล้วก็คู่กันมาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวลูกหมูพามาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ลูกหมูก็ใส่เป็นแม็กนะคะ lenso นะคะ ต้องบอกว่าแม็ก lenso นะเป็นแบบ racing นะคะ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ลูกหมูนะคะจัดการเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะเป็นแม็กนะคะ lenso นะคะ ซึ่งล้อนะคะ lenso นะเขาทำการยิงเลเซอร์มานะคะทุกคนซึ่งเป็นรุ่นพิเศษซีรีส์พิเศษนะคะ เขียนว่า lenso นะคะ MX นะคะ Cross นะคะ Rally นะคะสปอร์ตนั่นเองเชื่อว่านะคะแบบนี้นะใส่แล้วดูซิ่งและดูออฟโรดนะคะ เข้ากันอย่างลงตัวค่ะ แล้วน็อตล้อนะทุกคนเห็นไหมคะ มาดูใกล้ๆได้นะคะ นี่เป็นงานไทเทนะคะที่ลูกหมูนะคะจัดการใส่ให้ลูกค้านะคะ เป็นของยี่ห้อนะคะ lenso นั่นเองค่ะ ขออนุญาตนะคะ เห็นไหมคะ ยิงสลักว่า lenso นะคะ เป็นเนื้องานแบบไทเทค่ะทุกคน คันนี้เป็นแบบทรงสปอร์ตแล้วก็แบบ racing ด้วยนะคะ ยางนะคะ ลูกหมูจัดให้ค่ะ เป็นยาง lenso เหมือนกันนะคะ เขาเขียนว่า lenso Tire นะคะ Road นะคะ Terrain นะคะ RT07 นะคะ ขอบ 18 นะคะ ดอกยางเขาเนี่ยต้องบอกว่า สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะ อย่างที่ลูกหมูบอกนะคะ ลุยทางออฟโรดก็ได้ค่ะ ทางถนนดำก็ได้ค่ะ แล้วก็ลุยทางในเมืองก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ายางเนี่ยเขาค่อนข้างนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบกว่า MT นะคะ แล้วก็ AT นั่นเองค่ะ ขนาดยางนะคะ ลูกหมูบอกวิธีดูไปหลาย ๆ รอบแล้วนะคะ ขนาดยางนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ 265 นะคะ แก้ม 60 แก้มก็คือตรงนี้นะคะ ทุกคน ขนาดยางนะคะ R18 นะคะ ลูกค้าเนี่ยใส่ขอบ 18 นะคะ ถ้าเป็นแก้มเท่านี้ที่ลูกหมูบอกนะคะ ไม่ต้องยกสูงนะคะ เอาแบบเดิมๆแบบนี้ไปเลยนะคะ สามารถนะคะใส่ได้นะคะ โดยที่ลูกค้านะคะ ไม่ต้องยกสูงกันเลยนะคะ สัญลักษณ์นะคะ ปีนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เทอร์โบนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาจากโรงงานเลย มาดูสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ต้องบอกว่าเป็นแบบสัญลักษณ์ฟิตนะคะ หรือว่ารูปแรกนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ให้ความนิยมนะรูปนี้ลูกค้าของลูกหมูออกไปนะคะ คันสีขาวก็ติดลายคล้ายๆ แบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ คือความจริงเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยเซลล์เนี่ยหรือว่าลูกหมูเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าพี่ขอดีไซน์เองได้ค่ะ ลูกหมูก็จัดให้นะคะ มีทีมงานคุณภาพนะคะ ตรงนี้นะคะก็แปะเป็นคำว่า next gen นะคะ หลายๆคันเนี่ยทำแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย next gen นะคะ แบบนี้ มาต่อด้วยนี่นะคะ roll bar นะคะ roll bar เหล็กนะคะ เป็นของยี่ห้อ Outlander นะคะ แต่ว่าเป็นทรง A นะคะ ทรงนี้สามารถใส่กับ Ford นะคะ Next Gen ได้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะทุกคน แล้วก็ลูกค้าเนี่ยที่ชอบใส่ roll bar นะคะ ก็สามารถนะคะ เขาเรียกว่ามีช่องนะคะ มาจากโรงงานเลยเพราะ Ford เนี่ยเขาเข้าใจลูกค้าว่าต้องใส่ roll bar อยู่แล้วนะคะ ก็ใส่มาให้เลยนะคะ ขวา 3 ช่องนะคะ ซ้าย 3 ช่องนะคะ งานออกมาเป็นประมาณนี้เลย เวลาที่เราถอดอะค่ะรถเราเนี่ยก็จะคงสภาพเดิมนะคะ ไม่เจาะกับตัวรถนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเนี่ยเราพูดถึงฝาเดิมๆก่อนนะ จะเป็นสไตล์อเมริกานะคะ ปีนี้นะเหมือนของต่างประเทศนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแบบบุ๋มลงไปนะคะ ลูกหมูก็จัดการค่ะ ติดสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger นะคะ ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะมีข้อฝาท้ายมาให้แล้วนะคะ เป็นสีดำแดงนะคะ ลูกหมูก็จัดให้ลูกค้านะคะ ให้เข้ากันทั้งเซตเลย แล้วก็กล้องมองหลังค่ะของรุ่น XLT เนี่ยก็ยังสามารถนะคะใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นฝาครอบท้ายที่ไม่บังเลนกล้องนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยตรงรุ่น กันชนท้ายนะคะ ใส่เป็นของกันชนเหล็กเข้าเซตกันกับ roll bar ก็คือยี่ห้อ Outlander นั่นเองค่ะ ใส่เป็นซีรีส์นะคะ ที่มีแถมห่วงโอเมก้าแบบนี้มาให้แล้วนะคะ สีแดง สามารถลากจูงได้จริงนะทุกคน มันมีคลิปหนึ่งที่ลูกหมูไปกำแพงเพชรนะคะ ลูกหมูขึ้นไปยืนนะคะ บนกันชนเหล็กนะคะเอาเลนเดอร์นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริง พอตรงนี้นะคะ เราเจาะนะคะ ใส่ป้ายทะเบียนใช่ไหมคะ ทีนี้ก็มีไฟส่องนะคะ ป้ายทะเบียนด้านหลังให้อีกด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือด้านหลังนะคะของรุ่น XLT นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือรุ่น XLT นะคะ Next Gen 4 ประตูนะคะ ราคาเพียง 934,000 บาทนะคะ ใครอยากแต่งแบบนี้นะคะ หรืออยากได้เป็นเจ้าของนะคะ สามารถแอดไลน์ลูกหมูที่เบอร์ 094 ค่ะ 995 นะคะ 9990 นะคะ ลูกหมูยินดีให้คำปรึกษานะคะ ต้องบอกว่ารถมีพร้อมส่งมอบนะคะ สามารถจองออนไลน์นะคะ ปลอดภัยได้ 100% เลยสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ลูกหมูฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ลูกหมูจะมารีวิวรุ่นไหนนะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ